คุยเพลินเมืองไทย
เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องรู้กัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยก็มักจะชอบเดินทางไปต่างประเทศไปประเทศโน้นประเทศนี้โดยเฉพาะ
ชอบ มาก
ญี่ปุ่นนะคะซึ่งตอนนี้ไม่มีวีซ่าใครๆก็มักจะเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนกัน
ชอบมาก
มียาค่ะประกาศออกมาว่ามียาบางชนิดที่ห้ามพกพาไป ซึ่งเรารุ่นใหญ่วัยเพลินทั้งหลายจำเป็นต้องรู้และผู้ที่จะมาให้ความรู้ตรงนี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เรียกอาจารย์เนาะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
เรียกอาจารย์
ครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
อาจารย์นะ
ครับ
คงจะต้องอธิบายตรงนี้ คนก็ตื่นกลัวมีอะไรนะพี่หนิง 11
โอ้ส่งไม่ก็ส่งกันมาตามโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่ออะไรเงี้ยนี่ไปก็เกิดอาการวิตกจริตกันมาก
ส่งตาม ไลน์อะไรกัน
แล้วโดยเฉพาะเนี่ยรุ่นใหญ่วัยเพลินอย่างเราเราเนี่ย
เลย
ค่ะ
ไปไหนมาไหนต้องพกยา
ใครไม่มียานี่ผิดปกติ
อัน ไม่อันนี้มันเป็นยาสามัญที่ใช้พื้นฐานเบื้องต้น
ใช่ อ่า ครับ
ที่เราไม่สบายเล็กๆน้อยๆบรรณาอาจารย์วิโรจน์บอกเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราไม่พกไปแล้วเราไม่สบายยังไง
เออ
บอกว่าไปที่นู่นเขามี
ค่ะ
ร้านขายยาเขามีร้านขายยาข้างถนนเหมือนเราอย่างเงี้ยแต่เขามีเภสัชประจำ
ให้ไปซื้อเอา ค่ะ
เราไปบอกอาการเขาเราก็ซื้อได้ว่าเอาแค่พื้นฐานนะไม่ใช่ปวดหัวเป็นหวัดภูมิแพ้อะไรเขาก็มีขายโดยเภสัชกรเขาแนะนำแต่ตอนนี้พอมาถึงกว้างใหญ่แล้วเกิดวิตกแล้วไอ้นี่ใช่หรือเปล่าไอ้นี่ใช่หรือเปล่ามันมีนี่หรือเปล่า
อันนั้นได้ไหมอยากรู้ไปหมด
ไปแล้วเดี๋ยวไปติดคุกบ้านเขาแล้วเขาไม่ให้เราไปอีกถามอาจารย์หมอดีกว่าครับ
ครับครับ
มันมี11อย่างใช่ไหมฮะที่มันออกมาในโซเชียลเนี่ย
ครับ
มีกี่อย่าง
ใช่ครับ เอาที่มาที่ไปก่อนดีมาก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่ายา 11 รายชื่อที่เขาประกาศเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาประกาศที่ Facebook นะ
ใช่
ของสถานทูตไทยที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วข้อมูลของยา 11 อย่าง
เออโอซาก้าน่าจะเป็นกงสุล
กงสุล
อะกงสุลกงสุลฮะ
เสร็จแล้วเขาก็เอา รายชื่อ 11 ชื่อเนี่ย
ครับผม
มาจากสถานกงสุล
ครับ
ญี่ปุ่นที่ซีแอตเทิล
อ๋ออีกทีหนึ่งอ๋อ
อ๋อ
ที่
อีก
โยง
อเมริกา
ทอดหนึ่ง
มาจากอเมริกาโน่นเลย
อีกทอดหนึ่งอีกทอดหนึ่งอีกทอดหนึ่ง
เขาไปเอามาอีกทอดหนึ่ง
มีอะไรบ้างฮะอาจารย์หมอครับ
ครับ ก็มีรายชื่อยาซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวมีภาพขึ้นบนจอบ้างนะครับก็จะมี
ค่ะ
ตอนนี้ย้อนกลับไปตรงนั้นมาจากกงสุลแล้วที่ประกาศมาเตือนคนไทยที่จะไปญี่ปุ่น
ครับ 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 ครับเขาก็จริงๆอ่ะเขาเตือนคนสหรัฐ
อ๋
เพราะว่า
โอ้
มันอยู่ที่ซีแอตเทิลไงครับ
อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาว่าเขียนเตือนคนสหรัฐว่ายาชื่อต่อไปเนี้ยตัวอย่างนะฮะ11 ชื่อดังต่อไปเนี้ย
11 ชื่อ อย่านำ
เป็นยาซึ่งถ้านำเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้
อ๋
อ๋อเตือนคน
นั่นคือกงสุลไทยที่
อ
สหรัฐ
โอซาก้าเอาข้อมูลจากซีแอตเทิลมาแล้วมาออกคนไทยเอานี่มาประกาศในบ้านเรา
ใช่ครับ
ประกอบกันไป
ใช่ครับเราก็มาเวียนกันอ่านในประเทศไทย
เวียนกันอ่าน
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าชื่อยาเหล่านั้นเนี่ยนะครับเป็นยาที่ซื้อไม่ได้เลยในประเทศไทยแต่ว่าใจความสำคัญเนี่ยเหตุที่เขาห้ามเนี่ยนะครับก็คือเป็นยาซึ่งมีองค์ประกอบของสารที่อยู่ในยาแบบนั้นโดยมากยาที่
ครับผม
เขาให้ดูเนี่ยเป็นยาหวัด ยา
ยาหวัด
อ๋อ
ไอ
มันทำให้ง่วง
ยาหวัด
ยาหวัดยาไอ
ซึม
ภูมิแพ้ใช่ไหมฮะ
ไอ
ไม่เชิงฮะเพราะว่ามันจะเป็นทั้งยาแก้ปวดนะฮะ
แก้ปวด
ยาแก้ปวด
ผสมกับยาลดน้ำมูกผสมกับยาที่ทำให้จมูกโล่งผสมกับยาแก้ไอปนเปกันไปใน 3-4 อันเนี่ยบางยี่ห้อก็มี 2-3 ชนิดบางยี่ห้อก็มี
ค่ะ
2 ชนิดมาปนเปกันไปอันนี้ก็เรียกว่าเป็นหมวดของยาที่ใช้บรรเทาไอทำให้จมูกโล่ง
สมมุติเกิดเรา ต้องเอายาติดไปอ่ะแก้ท้องเสียสมมุติเพื่อฆ่าเชื้อ
มันมีตัวอื่น
หรือแก้แพ้มีตัวอื่นอาจารย์เอา
นี่ฮะอาจารย์หมอ
มีฮะ
basic แนะนำ
มีแล้วก็ไปเปลี่ยนดิที่มันไม่มีฝิ่นเป็นส่วนผสม
มีครับมีครับ ยกตัวอย่างเช่นโลโมติลเนี่ยนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยเขายังใช้ชื่อโลโมติลอยู่แต่ตัวยาที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่ใช่ตัวเดิมอีกต่อไปแล้ว
อื
และเป็นยาซึ่งไม่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทละ
ม ครับ
อย่างเงี้ยสมมติท้องเสียซิโปรเบเนี่ยเอาไปได้ไหม
ซิโปรเบเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะ แล้วคนท้องเสียเนี่ยห้ามกินยาปฏิชีวนะ
น
เอ้าเหรอั่เราก็แอบ
น
ยกเว้น
กินฆ่าเชื้อ
นั่น
เพราะว่าท้องเสียเกือบทั้งหมดไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นยาฆ่าเชื้อนี้ไม่ควรนำไปหรอก
ติดเชื้อ
เราจะทำไงถ้าเกิดเราไปเที่ยวอาจารย์กำลังจะบอกว่าไม่ต้องพกยาไปเลย
ไม่ใช่คือต้อง ตรวจสอบกับสถานทูตที่เราจะเดินทาง
เอาไปให้เขาดูเลย
ก็สอบถามไปด้วยวิธีการแล้วแต่จะเป็นอีเมลเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าเรามีโรคแบบนี้
แล้วแต่
เขาก็จะให้ list มา
เราจำเป็นต้องใช้ยาเหล่านี้ส่งรายชื่อยาไปปรึกษาเขา
ครับ
ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะนำไป
ค่ะ
ถ้าจะนำไปให้ทำอย่างไรเช่นถ้าเราเป็นโรคความดันเลือดสูงเราก็ต้องนำยาไปไม่นำไปได้อย่างไงนะฮะ
ต้องนั่นน่ะสิฮะ
ก็ต้องให้คุณหมอที่โรงพยาบาลเขียนใบประกอบไปนะฮะแล้วก็วิธีอีกอย่างหนึ่งคือยาเนี่ยอย่าไปแกะออกเพราะว่าพอแกะออกเป็นเม็ดเนี่ยทางนู้นเขาจะไม่รู้ว่ายานี้คืออะไรเพราะฉะนั้นมันต้องมีแผงยา
อื
ให้เห็นมีฉลาก
เพื่อจะอ่าน
ม
ยาให้เห็น
ให้ก็ได้อ่าน
ให้เห็นเลย
เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในนี้คืออะไรนะครับ
ได้
การนอนหลับเวลาไปต่างประเทศ
บางคนจะต้องเอายานอนหลับไป
ต้องพัก ไอ้ต้องพกเพราะมันแปลกที่
ใช่ผิดที่ผิดที่ถูก
คืนแรกต้องกินคืนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยอย่างนี้เป็นต้น
ทำนองเดียวกันเลยยานอนหลับเนี่ยจัดเป็นยาเสพติด
อันตรายเลยนะ
แล้วก็เป็นยาซึ่ง
โอ้อันตรายเลย
ยา
ใช่ใช่เพราะ
อ่ะ
อันตราย
ฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มาก <coughs> แต่โดยทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ทั่วๆไปเนี่ยเขามักจะกล่าวในเชิงว่าถ้าหากเรานำติดตัวไปในปริมาณที่เราอธิบายได้ว่าเรานำไปใช้
ครับ กี่วันกี่วัน
ส่วน ใช่
เม็ด
นี้
ครับ
สองเม็ดอย่างเงี้ย
เม็ดสองเม็ด
ส่วนบุคคลของเราเราไม่ได้พกไปเป็นร้อยเม็ดจะเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้หมายความว่าเป็นความรู้ทั่วๆไปแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเห็นใจเรานะครับ
ไม่กี่วันกี่วันเราเตรียมไป ดู ไม่ใช่
ถ้าเกิดเขารู้สึกว่ายาเนี่ยเป็นยาซึ่งเขาห้ามแล้วอ่ะเขาประกาศแล้วว่าห้ามแต่เรายังหยิบไปอีกเนี่ย
เม็ดหนึ่งก็ผิด
โอ
ประมาณนั้นนะครั้บ
แล้วอย่างยานอนหลับเนี่ยให้หมอออก
ครับ
ให้หมอเขียนใบแพทย์อะไรออกไปได้ไหม
ให้หมอเขียนไปให้ไป
แต่ว่า
รายงานสถานทูตแล้วอะไรเงี้ย็ได้ไหมครับ
ก นั่นก็มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะผ่านไปได้อย่างที่อาจารย์หมอพูด
โอ้
ใช่ครับ
ว่ามันคือกฎหมาย
โหไอ้หยา
ก็ต้องไปนั่นเอาข้าง
ของบ้านเขา
ขึ้นอยู่กับกฎของเขาไงครับ
หน้า
ขึ้นอยู่กับกฎของเขา
ถ้าเขาเขียนว่าห้าม
ไอ้หยา
1 2 3 แล้วคุณหมอไปเขียนบอกว่าให้เอาไปมันคนละส่วนกันนะฮะ
ก็ต้องหา
คุณหมอคุณเป็นใคร
เอาละ
ใช่ไหมคุณก็สั่งได้ในประเทศของคุณไง
คราวนี้ ต้องทำไงดีต้องไปเรียนวิชาสกัดจุดพอไปถึงก็
ไม่ใช่ฮะ
ก็นอน
อาจารย์หมอสมมติว่าเราจำเป็นอย่างนั้นจริงๆคือ มีใบแพทย์ไป
เออ
สองมีจำนวนที่มันไม่เกินวันที่เราจะอยู่
ครับ
สามเราแจ้ง ก่อนจะเข้าประเทศเขาว่าเรามียาพวกนี้
เอาแจ้งได้ไหมฮะแจ้งก่อนได้ไหมฮะ
ได้ไหม
มันถือว่าเราแสดงเจตนาที่
ใช่ครับ ใช่ครับถ้า
ได้ไหมคะ
ดีแล้ว
ยาที่เขาห้ามเนี่ยครับต้องแจ้งฮะ
ต้องแจ้ง
แจ้งให้เขารับทราบแล้วดูซิว่าเขาจะว่ายังไงว่าหนึ่งให้เอาไปได้สองไม่ให้เอาไปอะไรเงี้ยพูดกันให้
ถ้าไม่งั้นเราก็ขออนุญาต
แจ้งด้วยสถานทูตเนี่ยเหรอฮะ
รู้เรื่อง
ไม่ใช่แจ้งที่เราเขียนใบเข้าไง
ไปแจ้งที่ไหน อ๋อแจ้ง
อ๋อ
ใบดีแคลร์ไง
ใบเข้าเหรอ
ไม่เชิงไม่เชิงไม่เชิง
อ๋อเหรอ
ถ้าไปแจ้งอะเดือดร้อนเลยครับ
อ๋อ
คืออย่างนี้ คือปกติแล้วคนที่ติดตัวไปเนี่ยปกติเขาไม่มาค้นกระเป๋าเราอยู่แล้วว่าเรานำยาอะไรไปบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าก็ผ่านไปเพื่อใช้แต่ถ้าเราไปแจ้งตอนเดินทางเข้าเนี่ยคราวนี้เป็นหน้าที่ของเขาแล้วว่าเขามองเห็นชื่อยานี้
อ่าฮะ อ่า
อ่า
แล้วพอรายชื่อยาเป็นรายชื่อยาซึ่งเขาห้ามเนี่ย
ฮะอ่าฮะ
ครับ
อืม
เขาปล่อยผ่านไม่ได้หรอกครับ
อ
งั้น
เดี๋ยวก่อนนะ
ืม
คำว่าแจ้งในที่นี้หมายถึงแจ้งที่สถานทูตเมืองไทยกรมศิลป์
อ๋
อันที่หนึ่ง
ให้ทราบว่าเราจะนำไปนะเอาไปได้ไหม
อ
อาจารย์หมอให้ทำเพื่อความรอบคอบแต่ว่าถ้าหากว่าในกรณีที่ผมเรียนอาจารย์หมอเมื่อกี้ว่ามีใบ
อืม
ใบแพทย์
แพทย์โดยที่คุณหมอซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาแต่ว่าฉันไม่สบายจริงๆและยาที่เอามามีจำนวน เม็ดเท่ากับวันที่จะอยู่
อืม
ไม่ขาดไม่เกินไม่ได้มากไปจนผิดเจตนาเพื่อรักษาตัวเอง3แจ้งเขาอีกทีหนึ่งว่าเรามียานี้เพราะบางทีเราเข็นเข้าช่องเขียวเขาเรียกเราก็มีนะอาจารย์หมอ
อืม โอ้ยุ่งเลยปวดหัว
ใช่ครับ
มีการตรวจนะ
เลยโอ้มันยุ่งมากขึ้น
ถ้าเราไม่แจ้งไม่บอกอะไรทั้งหมดแล้วไม่มีใบแพทย์ไปเนี่ยอันนี้มันกระทงใหญ่เลย
แต่ก็เอายาบางชนิดไปได้
คำว่าบางชนิดนี่แหละเป็นปัญหาเพราะ
ปัญหามาก
นี่ไง ไม่อย่างนี้
ว่า
อาจารย์หมอ
ก็เอาไปไม่ได้เอาอย่างสมมติ
ประชาชนจะทราบได้ยังไง
ผมพาอาจารย์หมอไปด้วยได้ไหมครับแต่ละครั้ง
อาจารย์บอก
ผมเข้าใจว่าผมไปเองผมก็ติด
ปกติ
เพราะว่า
ไม่อย่างอาจารย์ไปอาจารย์จะเอายาไปไหมถามอาจารย์จะเอายาไปไหืม
ค อผมก็จะเอา
เอาอะไรไปบ้าง
ยาที่ผมรู้แน่ชัดว่าไม่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาท
ไม่มี
อื
ยกตัวอย่างนะครับ
มครับ
ยาแก้ไอบางอย่างเนี่ยทำจากฝิ่นโดยตรงเลย
ครับผม
หรือยาแก้ปวดบางอันเนี่ยผสมโคเดอีนซึ่งเป็นสารจากฝิ่นโดยตรงเช่น
โอ
อ้าว
้
มันผสมอยู่กับพาราเซตามอลเลยงั้นผมจึงเรียนว่าถ้าไม่อ่านรายชื่อยาเหล่านั้นเนี่ยให้ผมนึกเอาเองผมก็ไม่ผ่านนะต้องอ่านก่อน
ครับ อ๋อ
อาจารย์หมอก็จะบอกว่ายาที่เราบริโภคอยู่วันหรือทานอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีสารเสพติดอยู่แล้ว
เยอะมากเลยครับ
เยอะมาก
โอ้โหงั้น
มันไม่เชิงว่าเป็นสารเสพติดแต่เป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
เอาฤทธิ์ต่อจิตประสาท
หรือสารนั้นสามารถนำไปผลิตเป็นยาเสพติดต่อได้
สารตั้งต้นสาร
แล้วบางคน
สารตั้งต้น
ตั้งต้น
สารตั้งต้น
บางคนนึกอะไรไม่รู้ก็กินบางคนนึกไปกินเนี่ยมันจะ
กินยา
อ้าว
ก่อให้เกิดโทษมากกว่า
คุณหมอ
ใช่เกิดโทษครับ
ยาหอมได้ไหม
อันนี้ดีมากเลยนะ
อันนี้
ยา
เพราะ
ผมก็เลยถาม
หอม
ว่าใน 11 ชื่อเนี่ยนะเขามีชื่อวิกอยู่ด้วย
มันยาหอม
ฮะ
วิกม
อยู่ใน
ีวิก
11 ชื่อแต่
หา
วิก
วิกเป็นไม่ใช่ยาหอม
มันไม่ใช่
รู้วิก
น้ำ
ป้ายจมูก
ใช่ไหม
มันหอมระเหย
แต่มันคนละวิกวาโปลับ
อ่า
วิกวาโปลับของเราเนี่ยเป็นน้ำมันมาอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่วิกของเขาอันนี้ได้ฮะ
น้ำมันได้ไหมอันนี้ได้ อันนี้ได้
วิกทำเป็นน้ำ
แต่วิกของเขาเนี่ยเป็นวิกที่ใช้สูตรและตัวยานั้นน่ะชื่อมันคือแอมเฟตามีน
โอ้แอมเฟ
โอ
แอมเฟตามีนเนี่ยคือตัว
ตามีน
อะไรที่เกี่ยวข้
ยาบ้า
้
อ๋
องกับ
โดยแท้เลย
อว้
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่
า
แอมเฟตามีน
แอมเฟตามีนจริงๆนะฮะมันมี
อ๋อ
องค์ประกอบที่ดัดแปลงไปแต่ว่าตัวท้ายของมันเนี่ยลงท้ายด้วยคำว่าแอมเฟตามีน
อีกเยอะอีก
ครับผม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นวิกนะครับแต่เป็นวิกที่อเมริกา
ครับ
นะครับไม่ใช่วิกแบบวาโปลับบางคนก็บอกเอาโป๊ยเซียนไม่
เพราะฉะนั้น แล้วเนี่
ใช
ได้เหรอ
ยอย่างเงี้ย
่ใช่
อันเนี้ย
ยาดมนี้ได้ไหม
บ้านเรามีนะอย่างเงี้ย
ไม่มีฮะบ้านเราไม่มีขาย Inhaler แบบนี้ที่องค์ประกอบนี้ไม่มีขายในประเทศไทย
ได้ไหมอย่างเงี้ย
Inhaler inhaler
เมืองไทยก็คงไม่อนุญาตให้ขายด้วยเพราะว่ามันมีสารประกอบของไอ้พวกแอมเฟตามีนซึ่งเป็นยา
เรามีคล้ายกันไหมที่มันผมเห็นมันเป็นหลอดอย่างเงี้ยก็สูตรอย่างงี้มีนะฮะ
เออ เจ้าคุณเนี้ยเจ้าคุณ
องค์ประกอบไม่เหมือนกันนะตัวหลอดอาจจะคล้ายกันแต่องค์ประกอบไม่เหมือนกันหรือแม้แต่อีกชื่อหนึ่งนะครับมีไทลินอลโคด้วย
ไม่เหมือน ถ้างั้นต้องทำความเข้าใจแล้ว อาจารย์ฮะ เนี่ย
ไทลินอลโคเนี่ย
อาจารย์ ผมเห็นแล้วตกใจเลยเพราะไทโน่ผมใช้อยู่
ใช ใช่คือบางคนเนี่ยไป
ใช่ใช่
นี่
อ่านเฉพาะตัวหน้าไงครับเห็นคำว่าไทลินอลเฉยๆอ่ะ
นี่ไง ไม่แต่ผมเห็นเนี่ยโคผมก็เลยสบายใจ
ใช่
เพราะมีทั้งแผงนี้เลย
ไม่มีโค
มันอยู่ในกล่อง
ของพี่ไม่มีโค
ไม่มี
นี่แหละที่จะอธิบายว่าบางทีประชาชนอ่านเฉพาะตัวใหญ่ๆสีขาวใช่ไหมครับ
ไทเลนอลเท่านั้นเอง
ก็เลยไปตีความว่าไทลินอลเนี่ยก็ไม่ได้ด้วย
จริงๆได้
ก็ตีขุมไม่หมด
จริงๆได้เพราะว่า ไทลินอลเป็นพาราเซตามอลซึ่งไม่มี
อ๋
ใช่
ฤทธิ์ต่อจิตประสาท
อโอเค
ใช่ครับอันนั้นพูดไปแล้ว
แต่ไทลินอลโคเนี่ยใช้บรรเทาอาการหวัด
หวัด
อาการหวัด
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีซูโดเอฟิดีนเป็นต้น
โอ้
ครับครับ
นะฮะ
อะไรที่เกี่ยวข้องกับไซนัสมันขึ้นไปประสาทขึ้นไปพวกนี้ห้ามเลย
ถูกต้องถ้าพูดง่ายๆก็คือยาที่เกี่ยวข้องกับไซนัสที่ทำให้จมูกโล่งเนี่ยอาจจะมีปัญหา
ใช่ไหมอาจารย์ ตรงนี้ต้องเข้าใจแล้ว
แต่ตัวยาตัวนั้นน่ะที่ผสมอยู่ในไทลินอลโคเมืองไทยเขาไม่ให้ขายแล้วที่ร้านขายยา
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ใช่
ซื้อที่ร้านขายยาไม่ได้แล้วแต่ที่โรงพยาบาลยังมีนะฮะ
ไม่ได้แล้ว ครับ
อาจารย์คนเป็นกรดไหลย้อนเยอะเน็กเซียมได้ไหม เน็กเซียม
อันนี้ได้คือเป็นยาซึ่งไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทใดๆเลย
ไม่เป็นไร
อื
อ๋อเน็ก
แต่
ม
เซียมจะเอาไปกิน
แปลกนะที่มันใช้ลงไปที่ลำไส้กระเพาะอาหารเนี่ยนะสองอย่างอย่างหนึ่งที่ใช้ได้นี่ว่าไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยนะแต่ไอ้
อ่าใช่
heartburn เนี่ยแต่อีกอันหนึ่งที่โลโมทิลเนี่ย
อะไรไม่ได้
โลโมติล
เออกลับไม่
มันก็อย่างเดียวกันนะ
ทางเดินอาหาร
ได้
แต่ว่าส่วน
เหมือนกัน
ใช่
ผสมนะฮะ
ต
โอ้โหต้องดูให้ดีมากองค์ประกอบ
้องดูที่องค์ประกอบคือที่จะเรียนให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ประชาชนจะอ่านเฉพาะชื่อที่เห็น11ชื่อ
หรือว่าเป็นชื่อการค้า
นึกว่ามีแค่นั้น
แต่11ชื่อเนี่ยเป็นชื่อการค้าซึ่งมีความหมายน้อยเพราะชื่อการค้าเนี่ยอาจจะเป็นชื่ออื่นๆได้อีกหลายชื่อมากเลยที่องค์ประกอบทำนองเดียวกัน
ครับ ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น 11ชื่อนี่เป็นเพียงตัวอย่างของยี่ห้อ
โอ
เท่านั้นนะฮะต้องดูที่องค์ประกอบซึ่งประกอบด้วยซูโดเอฟิดี
้
ที่นี้
นนะครับเด็กสโตรนะครับแล้วก็ที่อยู่ในโลโมติล
ครับครับ ครับ
ที่ชื่อ diphenoxylate ซึ่งอันนี้จำยากช่างมัน
อาจารย์อยากจะฝากอะไรสรุปทิ้งท้ายตรงนี้ที่ยังบอกไม่หมดอยากจะบอกตรงนี้
ก่อนจะสรุปผมขอเตือนนิดนึงก่อนนะฮะขอประทานโทษอาจารย์หมออย่านึกว่าตัวเองฉลาดนะกะจะไปอยู่นั่น2 อาทิตย์บินไปโดยไม่มีอะไรแล้วให้ทางบ้านเมลไปให้นะ
ไม่ได้ฮะ
โดนหนัก
เสร็จเลยนะฮะนั่นถือลักลอบเลยนั่นลักลอบหนักเลยนะอาจารย์หมอ
เรื่องเดียวกันฮะ เรื่องเดียวกัน
ค่ะ
ครับอาจารย์หมอมีอะไรจะฝากรุ่นใหญ่วัยเพลินอย่างพวกเราครับ
ครับก็คือถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นนะครับประเทศต่างๆเนี่ยควรจะศึกษา
ครับ
จากสถานทูตว่าเขาเตือนเขาจะมีหัวข้อหนึ่งครับว่ายาใดถ้าจะนำยาเข้าเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ทำ1 2 3 4 5ก็ทำให้ครบขั้นตอนนะครับถ้าสงสัยก็ถามที่สถานทูตครับ
อ๋อ ครับ
อืมเขามีขั้นตอน
ถามที่สถานทูตได้เลยดีที่สุด
นะครับ
แหมวันนี้ต้องขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลค่ะขอบพระคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
มากครับ
ค่ะ
เสีย
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
หมอครับ
เสีย
ครับ
คุยเพลินเมืองไทย